ครับยินดีต้อนรับกับช่องนิติสอน พาไปดูวันนี้เราจะพาไปดูการพูดคุยสนทนากันระหว่างแอดมินกับหนุ่มคนนี้นะครับหนุ่มคนนี้ก็คือหนุ่ม Japanese นั่นเองนะครับเป็นหนุ่มญี่ปุ่นนะครับเคยเจอกันที่เมืองไทยที่เข้ามาเที่ยวแล้วก็คุยกันมาประมาณ สี่ห้า ปีแล้วนะครับในไลน์ทุกเช้าทุกเช้าก็จะมีการทักทาย นี่แอดมินก็นึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะอยากจะสอบถามเรื่องราว ที่บ้านเขาบ้างนะครับที่ญี่ปุ่นว่า เกี่ยวกับเรื่องโควิดเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการใส่แมสเรื่องของเงินเยียวยามีไหมเรื่องของความคิดเห็นเกี่ยวกับวัคซีนเป็นยังไงนะครับ ทีนี้ก็เลยขอรายละเอียดเขาทั้งหมด เขาก็ส่งรายละเอียดมาเยอะเหมือนกันนะครับก็รวบรวมได้ว่า เอาเงินเยียวยาก่อนก็คือเขาบอกว่าเขาก็ไม่ขอรับเงินเยียวยาหรอกไม่อยากไม่อยากรับหรอกอะไรเงี้ย เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยจ่ายค่าหมอเนี่ยแพงมากก็น่าจะเป็นประมาณว่ารักษาดีรักษาดีๆแล้วก็รัฐบาลจ่ายให้อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็มาถึงเรื่องของ วัคซีนนะครับวัคซีนเนี่ย ก็เขาก็พูดถึงว่า เอ่อวัคซีนเนี่ยบางทีมันก็ยังมี เอ่อข้อที่น่าน่าระวังอยู่นะครับเขาบอกว่ามันมีโลหะบางอย่างที่ชื่อกราฟีนออกไซด์ในวัคซีนนะครับนะครับบอกถึงมีความอันตรายอยู่ในอยู่ในเอ่อ โลหะตัวนี้นะครับหรือว่าสารตัวนี้นะครับแล้วก็เขาก็พูดถึง เอ่อเขาพูดถึงประเทศ เขามีความสนใจเรื่องในประเทศอังกฤษด้วยนะครับเขาบอกว่าที่ประเทศอังกฤษเนี่ยนะครับก็ ฉีดวัคซีนไปแล้วประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่การติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับ สามร้อยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมิถุนายนนะครับแล้วเขาก็บอกว่า ในประเทศอินเดียเนี่ยนะครับในประเทศอินเดียมีการใช้ยาตัวหนึ่งชื่อว่าไอเวอร์เมกตินนะครับ ซึ่งก็สามารถช่วยลดการติดเชื้อได้ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นความสนใจของหนุ่มคนนี้ที่เขา พูดถึงนะครับ จุดนี้แหละครับที่ทำให้แอดมินต้อง ต้องลำบากแล้วครับก็คือ คำว่ายาตัวนี้ นะครับยาไอเวอร์เมกตินเนี่ยแหละครับ ซึ่งก็ต้องพูดเป็นภาษาชาวบ้านแบบอย่างนี้นะเพราะว่าเราก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่เก่งศัพท์หมอนะครับก็เป็นไอเวอร์เมกตินก็แล้วกันนะครับไอเวอร์ไอเวอร์เมกตินอะไรประมาณนี้นะครับ ทำให้แอดมินต้องลำบากไปค้นหาต่ออีก ซึ่งก็ หลังจากที่ search เข้าไปก็ไปเจอวิดีโอของคุณปลื้มนะครับคุณปลื้มแห่ง Voice ที วี ก็เลยก็เลยมีความจำเป็นนะครับนะครับคุณปลื้มครับ มีความจำเป็นจะต้องเอาวิดีโอของคุณปลื้มเนี่ยมาใส่ไว้ในเอ่อคลิปนี้ด้วยนะครับ คุณปลื้มเขาก็จะพูดถึง ยาตัวนี้นะครับที่แอดมินเอามาเนี่ยนะครับแต่ก็คุณปลื้มเขาก็พูดหลายเรื่องอยู่เรื่องของวัคซีนด้วยเรื่องของรายละเอียดวัคซีน ว่าเอ่อมันมีข้อดีข้อเสียยังไงแล้วคนที่สิงคโปร์เนี่ยเขาเลือกแบบไหนนะครับเหมือนไทยไหม แล้วเขาก็พูดถึงเรื่องเอ่อเท่าที่จับใจความได้โดยสรุปก็คือเขาก็พูดถึงว่าไอยาตัวนี้ก็โดนบล็อกจาก YouTube นะครับไม่ได้เอ่อคือ YouTube ไม่ให้เอามาลงมาโฆษมาโฆษณามาพูดถึงในในใน YouTube หรือแพลตฟอร์มนี้นะครับ รายละเอียดทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวก็ไปฟังจาก อ่าคุณปลื้มนะครับไปฟังจากคุณปลื้มคุณปลื้มก็จะได้รายละเอียดที่แบบ แอดมินก็รู้สึกเอ่อ รู้สึกเอ่อเห็นด้วยเหมือนกันนะครับในในเบื้องต้นเนี่ยก็เห็นด้วยกับคุณปลื้มนะครับ หลังจากนั้นนะครับแอดมินก็ไป search ต่ออีกนะครับไปไป search ไป search ต่ออีกไป search ต่ออีกถึง คุณหมอในเมืองไทยนี่นะครับคุณหมอในเมืองไทยนี่นะครับว่า ไอ้ไอ้ยาตัวนี้นะครับไอเวอร์แมกตีนเนี่ยนะครับไอเวอร์แมกตีนเนี่ยนะครับก็ คุณหมอคนนี้ คลิปที่แอดมินไปดูนี่ก็คือ เขาก็พูดรายละเอียดเยอะมากเลยนะครับเอามาไม่ได้นะครับวิดีโอมันยาวมากเรื่องงานวิจงวิจัยอะไรต่างๆนี่ครับ คุณหมอเขาก็เอามาแบบ เยอะมากแอดมินก็เลย
สิงคโปร์มี option ฉีดไฟเซอร์เยอะปรากฏว่าคนไปฉีดไฟเซอร์แล้วมันมีอาการไม่พึงประสงค์อาการ
จับใจความมาได้ประมาณว่า สรุปเลยนะครับภาษาชาวบ้านเลยก็คือ
ซึ่งอันนี้ผมก็ต้องบอกคนไทยซึ่งเห่อไฟเซอร์และโมเดอร์นาเหมือนกับผม
ยาตัวนี้เนี่ย มันก็สามารถรักษาได้ถ้าเป็นอาการน้อยๆเป็นอาการน้อยๆซึ่ง
ผมก็อยากจะฉีดของอเมริกันแต่ผมก็รู้ว่า จากที่เพื่อนได้เล่าให้ผมฟังเนี่ยจากปาก
มันกำลังหมายถึงว่าทั้งหมดเนี่ยมันยังไม่มี
และของจริงจากในข่าวเยอะ อาการไม่พึงประสงค์ไฟเซอร์โมเดอร์นาก็เพียบ
มันยังอยู่ในช่วงการวิจัยนะครับอยู่อยู่ในช่วงการวิจัย
ฉีดไปอาการไม่พึงประสงค์เนี่ยเยอะกว่าซิโนแวค
ดังนั้นเนี่ย ก็เลย คุณหมอก็สรุปว่า
นะอันนี้ถ้าไม่เชื่อก็เดี๋ยวคุณลองฉีดดูคุณก็จะทราบ
ถ้าอาการน้อยๆเนี่ย รักษาได้ อะไรประมาณนี้นะครับ
แต่ผมก็อยากฉีดอยู่ดีนะของ
เอาเอาแบบว่าคร่าวๆภาษาชาวบ้านอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็
ผมก็ไม่ปฏิเสธ ว่าการไม่พึงประสงค์ของไฟเซอร์โมเดอร์นาเนี่ย
ทีนี้
อาจจะเป็นเพราะว่า
พอถึงตรงนี้แอดมินก็เลยก็เลยนึกถึง
กว่าก็ได้แล้วแต่มุมมองแต่ว่า
คลิปก่อนหน้านี้ที่ที่ที่ฟังจากปากคุณหมอเหมือนกันที่แอดมินเอามาลงไว้ก็คือ
อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีเอ็ม อาร์ เอ็น เอ ใหม่ก็ได้แล้ว เทคโนโลยีเอ็ม อาร์ เอ็น เอ มันมีหลายประเด็นซึ่งมันมีบทวิเคราะห์เยอะแยะมากมาย
กระชายขาว
ไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องอการสะสม liquid nanoparticle สิงคโปร์มี option ฉีดไฟเซอร์เยอะปรากฏว่าคนไปฉีดไฟเซอร์แล้วมันมีอาการไม่พึงประสงค์อาการข้างเคียงเยอะ ซึ่งอันนี้ผมก็ต้องบอกคนไทยซึ่งเห่อไฟเซอร์และโมเดอร์นาเหมือนกับผม ผมก็อยากจะฉีดของอเมริกัน แต่ผมก็รู้ว่าจากที่เพื่อนได้เล่าให้ผมฟังเนี่ยจากปากต่อปากเนี่ยและของจริงจากในข่าวเยอะ อาการไม่พึงประสงค์ไฟเซอร์โมเดอร์นาก็เพียบ ฉีดไปอาการไม่พึงประสงค์เนี่ยเยอะกว่าซิโนแวค นะอันนี้ถ้าไม่เชื่อก็เดี๋ยวคุณลองฉีดดูคุณก็จะทราบ แต่ผมก็อยากฉีดอยู่ดีนะของอเมริกันเนี่ยแต่ผมก็ไม่ปฏิเสธ ว่าการไม่พึงประสงค์ของไฟเซอร์โมเดอร์นาเนี่ยมันสูงกว่าซิโนแวค อาจจะเป็นเพราะว่าภูมิมันสูงกว่าก็ได้ก็แล้วแต่มุมมอง แต่ว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ใหม่ก็ได้ แล้วเทคโนโลยี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มันมีหลายประเด็น ซึ่งมันมีบทวิเคราะห์เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องอการสะสม liquid nanoparticles ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นหลังจากการจัดระบบภูมิคุ้มกันใหม่ หลังจากการที่มีการ ส่งสัญญาณ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ messenger หลังจากนั้นมันไปกระตุ้นแอนติบอดีในลักษณะที่เป็นการ reprogram ระบบ immunity ของร่างกาย แล้วเสร็จแล้วถึงเวลามันมันมีการสะสมของ liquid nanoparticle ในในแบบที่มีการตั้งข้อสังเกตอยู่ ที่มีความพยายามในการเซ็นเซอร์กันเนี่ยยกตัวอย่างเนี่ยประเด็นเนี้ยไวน์สไตน์เนี่ยเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งเขาก็แสดงความคิดเห็นนี้ปรากฏว่าใน Dark Horse Post Podcast ของเขาก็ถูกถูกบล็อก YouTube ก็หาเรื่องบล็อกเขา การสะสม Liquid Nanoparticle ซึ่งเกิดขึ้นในกรณีซึ่งคนฉีด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนนั้นมันมีผลข้างเคียงระยะยาวในแง่ลบอย่างไร โดยเฉพาะยิ่งต่อสตรีมีครรภ์มีผลกระทบทันทีหรือไม่จนถึงขั้นสตรีที่ตั้งครรภ์ไม่ควรจะฉีด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนหรือเปล่าเนี่ยหลายประเด็นเหล่านี้ถูกปิดกั้นไม่ให้พูดถึงหมด เป็นเรื่องใหญ่อยู่นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้คำถามที่มีเกี่ยวกับ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนเนี่ยมันทำให้คนในสิงคโปร์จำนวนมากเนี่ย ปรากฏว่าเขาก็ไปต่อคิวเพื่อที่จะฉีดซีโนแวค อันนี้ มันก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าคนซึ่งติดตามข้อมูลอย่างลึกซึ้งมากแล้วก็ยังตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เทคโนโลยีนี้เนี่ย ว่ามันมีผลกระทบระยะยาวอย่างไรต่อเรื่อง การสืบพันธุ์ ในรุ่นต่อไปไม่ใช่รุ่นปัจจุบันเนี่ยคำถามเหล่านี้มันย่อมมีและเมื่อมันมีคำถามเหล่านี้ก็ มีประชากรชาวสิงคโปร์จำนวนหนึ่งซึ่งเขามองว่าเฮ้ยไปฉีดแบบคลาสสิกเนี่ยแบบที่ชมพู่เคยอธิบายเนี่ยคลาสสิกเนี่ยเผลอๆปลอดภัยกว่าซึ่งอันนี้มันก็อาจจะจริงก็ได้หรือมันอาจจะไม่จริง ประสิทธิภาพของไฟเซอร์โมเดอร์นามันสูงกว่า แต่ไอสิ่งที่เรายังไม่รู้คือผลกระทบระยะยาวของเทคโนโลยี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ และประเด็นก็คือว่าไอ้ Big Tech เนี่ยมันก็บล็อกข้อมูลหมด มันก็เลยทำให้คนตั้งข้อสังเกตโดยเฉพาะยิ่งในรอบล่าสุดที่ไปบล็อกของของไวน์สไตน์ แล้วก็เฮงที่พูดถึงเรื่องนี้ใน Dark Horse Podcast ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ตามอยู่เยอะแล้วถ้าพูดถึงบล็อกก็ต้องพูดให้ครบ อีกเรื่องที่โดนบล็อกไปก็คือ ยาฆ่าพยาธิซึ่งมีชื่อมีชื่อว่าไอเวอร์เมกตินขวดละ สองถึงสามร้อย บาท นะฮะไอเวอร์เมกตินเนี่ยสั่งมาได้แล้วก็กินป้องกัน พอไหวถ้าปรึกษาแพทย์เขาอาจจะไม่แนะนำเพราะว่าเขาอาจจะยังไม่ทราบแต่ว่าในทวีปแอฟริกาเนี่ยหลายคลินิกเนี่ยเขาสั่งจ่ายยาฆ่าพยาธิไอเวอร์เมกติน ซึ่งปกติดันดันเอาไว้ใช้ในการฆ่าพยาธิในพยาธิในสัตว์เนี่ยเป็นยาเก่าของเมอร์กเนี่ย ปรากฏว่าไอเวอร์เมกตินมีผลในการลด โอกาสซึ่งคนจะเสียชีวิตจาก covid สิบเก้า ถ้าใช้แต่เนิ่น อันนี้มีงานวิจัยเยอะในอินเดีย ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ย Big Tech เขาตั้งใจปกปิดหมดนะฮะมันเป็นยาเก่าถูกๆของ Merck ตอนนี้ Merck เขาทำยาใหม่อยู่อันนั้นแพงที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้นี่เรื่องจริงหมดเลยคือ Merck มันมียาแพงที่มันทำอยู่เสร็จแล้ว Merck มียาเก่าที่เอาไว้ใช้ในการฆ่าพยาธิชื่อไอเวอร์เมกตินเนี่ย ที่พอที่จะรักษาอาการ covid สิบเก้า ได้ได้ดีทีเดียว แล้วคลินิกหลายแห่งในแอฟริกาก็สั่งจ่าย แล้วก็ work ด้วย <laughs> แต่ว่าไม่มีรัฐบาลไหนกล้าประกาศว่าไอเวอร์เมกตินใช้รักษาโควิดได้ทั้งๆที่มันรักษาได้ถ้าใช้แต่เนิ่น แล้วพอคุณพูดสิ่งนี้ Facebook กับ YouTube จะขึ้นธงเซ็นเซอร์คุณหมดขนาดนักวิทยาศาสตร์ทำงานวิจัยพูดเนี่ยยังไปเซ็นเซอร์ แต่เรื่องราวทั้งหมดนี้มันทำให้คนเริ่มตั้งข้อสังเกตนะว่ามันมีอะไรซึ่งไม่ปกตินะฮะก็ ผมรายงานให้ทราบในที่นี้ให้เข้าใจในภาพรวมว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นในโลก แน่นอนมันมีเงินมหาศาลซึ่งซึ่งบริษัทยาซึ่งเขาผลิตวัคซีนและยาจะได้ ผมไม่เชื่อนะฮะว่ามันมันมีการตั้งใจปล่อย เชื้อโรคไวรัสโคโรนาสายพันธุ์สองศูนย์หนึ่งเก้าออกมาเพื่อทำวัคซีนมาขายเพื่อทำมาหากิน แต่ในขณะเดียวกันผมก็เชื่อว่ามันมีความตั้งใจ ของบริษัทยา และ เทคโนโลยี Big Tech รายใหญ่ๆ สื่อที่ครองโลกอยู่ในเวลานี้ ที่จะปิดกั้นข้อมูลและไม่ให้คนเข้าถึง ข้อมูลขั้นพื้นฐานเกี่ยวกับยา ซึ่งสามารถนำมาใช้ตั้งแต่เนิ่นได้ในการดูแลอาการของ covid สิบเก้า อย่างไอเวอร์เมกติน หรือแม้กระทั่งไฮดรอกซีคลอโรควีนเนี่ยมันก็มีงานวิจัยเรื่องนั้นเยอะซึ่งซึ่งเป็นไปตามที่ทรัมป์ได้เคยพูดไว้ แต่แต่ยอมรับไม่ได้ว่ามันมียาซึ่ง สามารถรักษา เพราะว่าถ้าถึงเวลายอมรับเนี่ยเดี๋ยวยาในอนาคตซึ่งผลิตออกมาเนี่ยก็ขายไม่ออก ซึ่งถ้าปล่อยให้เป็นไปตามนั้นบริษัทยาก็จะไม่ได้รายได้ เพราะฉะนั้นไอการไอการสมคบคิดกันอย่างไม่เป็นทางการในการร่วมมือการปิดบังข้อมูลในลักษณะนี้เนี่ยต่อให้ไม่ได้ตั้งใจเนี่ยมันเกิดขึ้นไปแล้ว และเมื่อมันเกิดขึ้นไปแล้วมันทำให้คนนั้นไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลเกี่ยวกับไอเวอร์เมกตินได้ เกี่ยวกับการที่ทำให้คนนั้นเมิน เอช ซี คิว และอะซิโทรไมซินไปเลย อันนี้ทั้งหมดนี้มันเป็นมันเป็นประเด็นซึ่งต้องติดตามกันต่อไป แม้กระทั่งผลกระทบระยะยาวของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนเนี่ย ในกรณีของไฟเซอร์และโมเดอร์นามันก็อาจจะมีก็ได้ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ในเวลานี้ยังไม่ทราบถึงก็ได้ นะฉะนั้นมันมันเชื่อมไปถึงประเด็นที่ว่าทำไมซีโนแวคเริ่มขายดีมากขึ้นต่อให้ต่อให้มันไม่ได้สร้างภูมิคุ้มกันนักหนานะฮะ หรือสร้างภูมิคุ้มกันได้แต่ว่ายังติดเชื้อได้ในระดับหนึ่งนะฮะ
แอดมินก็พูดเรื่องกระชายขาวทิ้งไว้แล้วก็ปล่อยให้ วิดีโอของคุณปลื้มเล่นไปก่อนเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ สรุปก็คือ กระชายขาวกับยาไอเฟอร์เมกตีนเนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือแบบ ถ้าเกิดอาการเป็นน้อยๆเนี่ยนะครับ ก็สามารถรักษาหายได้สรุปประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาชมแล้วก็กดแชร์กดติดตามนะครับ อยากให้ ช่องของเราไปทำรายการเกี่ยวกับอะไร หรือว่ามีคำติชมก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ